รอบที่สองแล้วทุกคน แหนมหนังหมูแซ่บบักคัก สั่งมารอบที่สองแล้วดู ว่ารอบนี้รอบนี้จัดส่งได้เร็วมากทุกคน เดี๋ยวจะมาชิมแบบที่แบบไม่ได้ทอด รอบที่แล้วเอาไปทอดมาดูกันสิ ทดสอบกลิ่นความเปรี้ยว อันนี้อุ้ยพี่น้องมันแผ่นบักไงได้นี่แซ่บบักคักแล้วก็แผ่นบักไงอีกพี่น้องเบิงโอ้ยเบิงใครสนใจพิกัดในตะกร้านะจ๊ะ คือหนังหมูจุกๆ ดู โอ้ยจังเมนมันไหลมันใหญ่แท้อุ้ยอุ้ยอืม อืม อืม ทุกคนกินอย่างนี้อร่อยอ่ะ อืม อืมนี่อืม อืม อืมเอาปากพริกเม็ด อืมกินอีกป่ะเนี่ย อืม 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 อืมแผ่นใหญ่มากทุกคน อืม อืม อ๋อเขาเพิ่งทำมันเป็นท่านสมดีพี่น้อง มันยังไม่เปรี้ยวมาก รอบที่แล้วนี่เปรี้ยว เปรี้ยวกว่านี้ เอาไปทอดก็อร่อยทุกคน เอาเอาไปหมก น่าจะแซ่บเหมือนกัน หอม อืม อืมคุณกับขิง อืม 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 ใหญ่มากทุกคนเฮ้ยแซ่บไหมอืมโอ้ชอบชอบ โอ้มาพริกเผ็ดอืม อืม อร่อย อืม อืม โอ้เผ็ด